ครับผมสวัสดีครับเอามาต่อกันครับผม นะครับ กะแนวทางตัวเลขของอาจารย์โชคทวีนะครับคลิปนี้ตามที่แจ้งไว้ก่อนหน้านี้ครับ อาจารย์โชคทวีครับ หลังจาก ที่เข้ามาสี่งวดติดนะครับนี่เป็นข้อมูลตัวเลขของอาจารย์โชคทวีครับที่แอด ลงในเรียว นะครับ เลขอาจารย์โชคทวีตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นมาครับ สี่งวดติดนะครับและก็เข้าตัวเน้นครับ ที่แอดเขียนลงนี่ครับมีเฉพาะตัวเน้นครับ ให้บนออกล่างให้ตรงออกกลับนะครับเป็นไปได้ทุกอย่างแต่ว่าเวลาเข่าครับเข่าตัวเน้น นะครับ หนึ่งมิถุนายนนี่ครับ ให้เก้าศูนย์เข่าออกศูนย์เก้านะครับเนาะ สิบหกมิถุนายนนะครับศูนย์สามออกสามศูนย์ นะครับหนึ่งกรกฎาคมศูนย์ห้าออกศูนย์ห้าตรงๆนะครับสิบหกกรกฎาคมหกสองออกหกสองตรงๆนะครับสามสิบเอ็ดกรกฎาคมให้แปดห้าหกเจ็ดและหกเก้าหลุดครับ นะครับหลุด เพราะฉะนั้นสถิติหยุดไว้ที่สี่งวดครับ นะครับอาจารย์โชคทวีหยุดสถิติไว้ที่สี่งวด นะครับ งวดนี้ครับ อาจารย์โชคทวี ครับ อาจารย์โชคทวีให้มาต่างจากเดิมครับ สำหรับงวดวันที่สิบหกครับ บ่ได้แยกบนบ่ได้แยกล่างนะครับ ตัววิ่งให้รวมกันไปเลยนะครับ กะเพิ่นก็อาจจะเล็งเห็นแหละครับว่าแนวทางตัวเลขที่เพิ่นให้มาถึงแม้ว่าจะเข้าติดต่อกันสี่งวดครับแต่ว่า มันก็บ่ได้เข้าตามบนตามล่างที่เพิ่นแยกไว้ให้ นะครับ แต่ว่าดีที่ว่าเข้าตัวเน้นและตัวเน้นก็มีแค่สองหางสามหาง มีอยู่แค่นั้น นะครับเพิ่นก็เลยให้แบบมาแบบเน้นๆนะครับให้ไปพิจารณาเองว่าจะเป็นบนเป็นล่างเป็นตัวตรงหรือจะเป็นตัวกลับ นะครับพร้อมบอกว่า บนล่างไปกลับ นะครับที่อาจารย์โชคทวี เพิ่นแจ้งไว้ แต่งวดนี้ครับ เพิ่นบอกว่ามั่นใจ นะครับมั่นใจ นี่ครับ ให้วิ่งสี่กับห้า นะครับบนล่างเลยครับ สี่กับห้าแต่ว่าเน้นไปที่เลขสี่ นะครับ แล้วเลขติดที่มาประกบคู่ให้หกกับเจ็ดครับ ให้หกกับเจ็ด นะครับ จับให้ สี่หางครับจับใส่กันเลย นะครับจับใส่กันเลย ก็มีสี่หก สี่เจ็ด ห้าหกแล้วก็ห้าเจ็ด นะครับแล้วก็วงไปที่สี่หกกับสี่เจ็ด นะครับแล้วก็มีตัวกันให้อีกสองหางก็คือสามเก้ากับสี่หนึ่งครับ นะครับอโชคทวี นะครับ อันนี้แอดเขียนด้วยครับสี่ล้านเปอร์เซ็นต์นี่ อ่ะบ่แมน ทั้งหมดนี่แอดเขียนแต่ว่าอาจารย์เพิ่นเขียนมาให้นะครับที่เพิ่นส่งมาให้เพิ่นเขียนแบบนี้เลยครับว่าสี่เนี่ยล้านเปอร์เซ็นต์ครับเพิ่นว่าครับ ก งวดสิบหกนี่เพิ่นเน้นให้อยู่แค่สองหางเนาะครับเนาะสองหาง บ่แน่ใจว่าช่วงโค้งสุดท้ายครับ จะ มีตัวเน้น มาเพิ่มไหมนะครับเนาะ จังงวดที่ผ่านมานี่ครับ ช่วงแรกอาจารย์โชคทวีให้มาสองหางก่อนนะครับแล้วก็ เลาะๆโค้งสุดท้ายครับเพิ่นส่งมาให้เพิ่มอีก หนึ่งโต นะครับแต่ว่าก็หลุดคือเก่าล่ะครับนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับเป็นงวดที่หลุด ครับ เดี๋ยว แคปหน้าจอเอาไปไว้ทะเบิ่งเป็นข้อมูลก่อนครับเพราะว่า มื้อนี้เพิ่งจะวันที่สามเนาะครับกว่าจะถึงวันที่สิบหกก็เหลืออีกตั้งสิบกว่ามื้อ นะครับอีกสิบกว่าวัน ครับแต่เลขอาจารย์ปกติให้แล้วให้เลย อ่าบ่เปลี่ยนนะครับบ่เปลี่ยนยกเว้นจะมีเพิ่มมานะครับ อ่าตัวเลขที่เพิ่มมากก็อาจจะมีเลข สามตัวนำก็ได้ นะครับ อ่ะอันนั้น ชุดเต็มๆครับตัวนี้เป็นชุดที่คัดออกมาตัวเน้นเนาะ ท่านใด อยากเอาสถิติไปไว้เบิ้งครับกับแคปอันนี้ไว้ครับ นะครับแคปเป็นตัวนี้ไว้แล้วกัน เอาไว้ใกล้ๆยังน้อยครับมันจะได้ตัวใหญ่ๆ <laughs> นะครับ สี่หกกับสี่เจ็ดเป็นตัวเน้นครับผม นะครับส่วนท่านใดอยากได้ชุดเต็มกับแคปเอาตอน ใบก้อนหนานี้นะครับเนาะ นะครับสี่หกกับสี่เจ็ดเป็นตัวเน้นครับใบนี้แอดจะเขียนเฉพาะตัวเน้นลงครับเขียนเฉพาะตัวเน้นลง เพิ่งจะได้หานั้นที่เฮ็ดจังได้สิครบแปดเนาะบาทนี้ <laughs> เอาเฮ็ดจังได้สิฮอดสิบ <laughs> อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเอานี่แคปอีกรอบนึงกันแล้วกันครับผม งวดนี้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับกะ แอดยังบ่ทันได้มี ข้อมูลนะครับเพราะว่าแนวทางของอาจารย์โชคทวีที่เพิ่นเฮ็ดโตคัดชุดคัดชุดเน้นมาให้นี่เพิ่งจะลงไปหางวดครับ ซึ่งสีงวดแรกมันเข้ามาต่อเนื่องแล้วก็เพิ่งจะหลุดไปงวดที่ผ่านมาล่าสุด ก็บ่ฮู้ว่าถ้าสมมุติว่าหลุดแล้วจะหลุดงวดเดียวหรือจะหลุด ติดต่อกันสองงวดอันนี้คือก็ยังบ่ฮู้คือกันนะครับ นี่ล่ะงวดนี้ล่ะครับสิได้ฮู้ครับ รู้แน่นอนนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยว สำหรับแนวทางตัวเลข ความเคลื่อนไหวล่าสุดของ อาจารย์ไข่ นะครับเดี๋ยวแอดจะ ติดต่ออาจารย์ไข่อีกเทื่อนึงช่วง ช่วงแรกๆครับถ้าสมมุติว่ายังติดต่อบ่ได้ ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้า นะครับอาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้าแอด ก็จะลงให้เบิ่งนะครับ ตัวเลข ได้มาแล้วล่ะครับเนาะแต่ว่า บ่ฮู้ว่า ความฝันเนี่ย ปูมาปูจะเว้าว่าอย่างแน่ครับต้องฟัง ต้องให้อาจารย์ไข่เล่าสู่ฟัง นะครับ บางเทื่อแอดเอาแต่ตัวเลขมาแอดก็บ่คักใจแอดก็อยากได้ยินคือกันครับ แอดก็อยากรู้ว่าปูสิ เว้าอีหยังแน่นะครับ หลังจากที่ อ่ามือต่อมือขึ้นขึ้นต่องวดครับขึ้นต่องวดนี้ ปูมาสุก มาสุก มาสุกรถอาจารย์ไข่สุกทั้งหน้านะครับ มาอยู่นะครับมาเข็นนะครับเข็นด้านหน้านะครับดันไปแล้วก็บอกว่าหก นะครับดันแล้วก็บอกว่าหก ตัวเดียว นะครับก่อนหน้านั้น กำลังจะเว้าตัวที่สอง นะครับหลวงตาปริศนากะ มากดออดก่อนครับ <laughs> มากดกิ่งหน้ากุฏิก่อนนะครับก็เลยตื่น นะครับ ก็เลยได้แค่ตัวเดียวนะครับ บาดนี้ก็ ล่าสุดได้มาทั้งหมด นะครับแต่ว่า เขียนเลขมาแอดก็ยังเบิ่งบ่เข้าใจคือกันนะครับเขียนมาแบบแปลกๆนะครับเดี๋ยวแปลกจังไหนนะครับรอติดตามเบิ่งในคลิปนะครับ ไม่เย็นนี้ก็พรุ่งนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้แอดฝากไว้แค่นี้ครับแปดนาทีก็เอาคนทอ <laughs> โอเคครับผมก่อนพูดหลายๆครับที่ติดตาม นะครับ พอกันไหมคลิปหน้าครับผม